พี่ท่านนี้ชื่อว่าพี่ขนุนนะคะ พี่ขนุนนะคะ มีปัญหาในส่วนของสังเกตง่ายๆเลยก็คือจะเป็นถุงใต้ตาที่บวมใหญ่มากๆเลย แล้วก็ร่องแก้มนะคะ กับมุมปากที่เป็นริ้วรอยที่ร่องลึกแบบนี้นะคะ วิธีการใช้นะคะ เราก็บีบเนื้อครีมออกมาค่ะ ก็ทาได้เลยตรงถุงใต้ตานะคะ ริ้วรอยทุกส่วนของบนผิวหน้าเลยที่เราอยากจะให้ยกกระชับนะคะ สังเกตเห็นง่ายๆเลยว่าไม่เกินสามนาทีเนี่ยถุงใต้ตาของพี่ขนุนนะคะ เริ่มยุบขึ้นนะคะร่องลึกต่างๆก็เริ่มที่จะเลือนหรือว่าจางหายไปนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสิบ นาที แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละบุคคลนะคะ